ว้าว นี่นะคะ วันนี้นะคะโอ้ยร้านแบบ วันนี้เราพาแฟนทางบ้านนะคะ มาดูร้านอาหารนี่คะนี่ที่อุบลนะคะ แต่แบบร่มรื่นมากเลยนะคะ ร่มรื่นจริงๆค่ะ นี่ค่ะมีสวนเลยนะคะโหรู้สึกเหมือนอยู่เชียงใหม่ยังไงก็ไม่รู้เลยเนาะ feeling เชียงใหม่เลยอะ เนี่ยสวนดอกไม้อย่างนี้เลยนะคะ เป็นร้านอาหารพร้อม coffee นะคะ โอ้โห ไม่เคยมาเลยนะคะ คือวันนี้เราสองคนมากันสองคนค่ะ มาแบบส่วนตัว โอ้โห ดูค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายนอก ดูสวนดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นั่งตรงไหนก็ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห แบบเป็นซุ้มอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้บรรยากาศดีมาก ชื่อร้านซินนี่ใช่ไหม เซซิลี ซินเนียคาเฟ่นะคะ โอ้โห นี่อย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห มีซุ้มนั่งอย่างนี้เลยนะคะ โอ้บรรยากาศเป็นซุ้มๆแบบว่าตกแต่งได้ดีมากเลยค่ะ นี่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอ้โห แนะนำเลย นี่ค่ะ search เข้าไป ก็หาได้ทาง Google เหมือนกันค่ะ นี่แหละก็หาโอ้โหนี่ค่ะบรรยากาศข้างบนด้วยนะคะ ดูค่ะ ข้างบนเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะนู่นนี่ค่ะ เลือกนั่งได้เลย โอ้โห นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆลุงคิดชอบไหม
Look good.
Look good นะคะ ดู โอ้โห นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะโอ้โหแบบเหมาะกับตอนเย็นๆนะคะ โอ้โห เป็นซุ้มเนี่ยเป็นซุ้มแบบเหมือนพีระมิดเลยตรงนั้นน่ะ ลุงคิดกันล่ะนะคะ วันนี้ใส่เสื้อหล่อเชียว โอ้โห นี่ ค่ะ
Too hot to sit outside, yeah.
ลุงคิดบอกว่ามันร้อนไปสำหรับข้างนอกนะ เย็นๆ น่าจะโอเคนะคะ ช่วงตอนเย็นๆนะคะ จริงๆ ตรงนี้คือทางเข้านะคะ แต่เราไปมุดเข้าตรงนู้นค่ะ <laughs> จริงๆอย่างนี้คือทางเข้าค่ะนะคะ ไม่เคยมาค่ะก็เลย
Where we sit just
โอ้โหแต่บรรยากาศดีมากดูตรงนู้น
Oh.
โอ้โหเนี่ยนี่นะคะ อันนี้จะเหมาะกับเย็นๆนะคะ หรือว่าเช้าๆ ถ้าเปิด8 โมงเช้านะคะ ที่โทรมาตอนแรก
Sit outside, drink a coffee.
Yes.
Enjoy the banyaga.
ก็คือ eat food first แล้วก็
Yeah.
coffee outside โอเค
Yes. Good idea.
ไม่ค่ะอันนี้เป็นอกไก่ทอดพริกซอส chicken cordon bleu ไม่มีแต่ว่าอันนี้มีแต่ไม่มีลูก
We have สปาเกตตี้ด้วยสิ โอเคเดี๋ยวค่อยกิน
เอาเป็น cordon bleu นะคะ พี่คะแฟนที่ประเทศใด
สวิตค่ะ
สวิตเชฟมันอย่างหู
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
น้องก็มาถามว่า <laughs> ลุงคิดประเทศอะไรนะคะเชฟก็อยากรู้นะสวิตเซอร์แลนด์
น้องเคยก็สวิตกัน
นะฮะประเทศสวิตค่ะ
Clean, modern toilet.
อ๋อ
Very nice.
ลุงคิดบอกว่าห้องน้ำสะอาดดีด้วยนะคะ บอกห้องน้ำสะอาด ไปล้างมือมาค่ะก่อนกินข้าวลุงคิดจะชอบล้างมือก่อนกินข้าวนะคะเด็กอนามัยI have a chef มา ask service มา ask ว่า what you country I say Switzerland ที่บอกว่า
Ah, ah,
chef want to know
ah. Want to know.
ใช่ maybe them put more cheese for you.
Good idea.
<laughs> I know you shy little bit. ว้าว ว้าว นี่นะคะ ป้าเพชรซี่สั่งยำถั่วพูไปนะคะ ยำถั่วพู กับสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ นี่ค่ะสองอย่าง อ้าว ลืมสั่งข้าว
นะ ว่ากันเลยนะ หัวกระทืบ
อืม คุณคิดกินได้นะ ไม่เผ็ด
อร่อยไหม
อือฮึ ยำถั่วพูกับไข่ต้มนะคะ จะเข้ากันมาก ว่าจะสั่งข้าวไม่สั่งครับ enjoy กับอาหารดีกว่า
Look like cordon bleu.
อันนี้อาหารลุงคริสนะคะ อันนี้อาหารลุงคริส
Yeah.
ไก่
ไก่ cordon bleu.
ไก่คอลัมเบอร์
Cordon bleu.
คอลัมบู เรียกยากมากเรียกยากเวอร์ อันนี้สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ลองไปตอนแรกอร่อยมาก นี่นะคะของลุงคริส เป็นเนื้อไก่โคลัมเบียนะคะ โอ้ยมีอะไรอยู่ข้างใน โอ้มีแฮม แล้วก็ มีชีสนะคะ อยู่ข้างใน นี่ค่ะส่องค่ะ <laughs> มันส่องนะคะ เราชอบส่องค่ะ ส่องดูดาว ว้าว กินกับอะไรลุงคิดเห็นมีซอสเนี่ย เห็นมีซอสอะไรเนี่ย ครีมซอสเหรอ หืม What sauce did
Look like mayonnaise.
เออเหมือนมายองเนสนะคะ
This is salad sauce.
ไหนเอามาดูหน่อยสิ มาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้สลัดซอส อ๋อ ซอสสลัดค่ะ
Salad sauce. Mm. And this manbot.
มันบด
Mm.
ลูกค้ามาเพิ่มอีกนะคะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ Enjoy ลูกค้า ยำถั่วพูเขานะคะเขาใส่โอ้ อืม อืม
It's done, right?
อืม อร่อยลองดู มีหมูสับ
Oh, oh no, I see. I see Pollock.
มีปลาหมึก มีกุ้ง
Oh no, no. Thanks for no thanks.
มีไข่ต้ม ลุงคิดไม่ขอลองนะคะ
No,
เห็นปลาหมึกแล้วแบบไม่เอา
not today.
วันนี้ไม่ feel ซีฟู้ด
Hmm.
ตอนนี้นะคะเราก็กินอาหารเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็มานั่งกินกาแฟด้านนอกนะคะตอนแรกว่าจะไปนั่งอีตรงมุมเป็นเต็นท์เป็นอะไรนะคะ ไม่ไหวร้อนนะคะลุงคิดไปเช็คแล้วร้อน ก็เลยเอาตรงระเบียงนี่เลยนะคะ ระเบียงนี่เลย กินข้าวก็ข้างในนะคะนี่ตรงนี้เลย นี่ก็นั่งนั่งน่ารักนี่ค่ะเหมาะกับเป็น นั่งกินกาแฟ ว้าวบรรยากาศดีมากเลย
Wow.
โอ้โหนี่ค่ะ โอ้โหมะม่วงนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะโอ้โหดูอันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะจีจีอะไรนี่แหละ โอ้โห ใหญ่จริงๆอ่ะ ใหญ่มาก ว้าวดกด้วยต้นนิดเดียวเอง short short นะ คือต้นไม่ใหญ่เลยนะคะต้นเล็กมาก อุ้ยมะม่วงสีม่วง
Oh, let's.
โอ้มะม่วงสีม่วงอะค่ะ
Wow.
อุ้ยไม่เคยเห็นมะม่วงสีม่วงเลยอุ้ยมะม่วงนี่คือมะม่วงจริงๆค่ะสีม่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย สีม่วงจริงๆนะคะเนี่ย คือมะม่วงทั้งไม่ใช่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะแบบโอ้โห1 2 3 4 5สีม่วงทั้งนั้นเลยอ่ะ
You eat that?
เออไม่เคยเห็นเพิ่งจะเคยเห็นลุงคิดถามว่าเคยกินไหมไม่เคยนะคะ
Hmm.
ดูค่ะ ต้นนิดเดียวเองนะคะชม small tree อ่ะ ต้นนิดเดียวนะคะแต่โอ้โหลูกดกมาก1 2 3 4 5ลูกนะคะต้นนี้ค่ะ โอ้ยคือที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเขา ใหญ่ไปถึงนู่นเลยนะคะลุงคิดเดินไป survey มาแกบอกใหญ่ไปถึงนู่นต้นนี้ก็ short not long but a lot ลูกเนี่ยค่ะต้นนี้ไม่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ลูกแบบว่าลูกมะม่วงเต็มเลยอ่ะ โอ้โหนี่ โอ้โหนี่ค่ะตรงนี้แบบว่า นี้นะคะเขาบอกตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้เป็นโซนถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปได้เลยดูค่ะ โอ้โหดูเขาจัดโซนถ่ายรูปให้นะคะ มีแบบว่า มีเปตรงนี้ด้วยค่ะมีเปเห็นไหมนั่งชิลๆแล้วก็มีตรงแบบโอ้โห โซนถ่ายรูปเขาแบบใหญ่มากเลยอ่ะดูค่ะแบบ คือไม่เคยเห็นนะคะที่อุบลก็มีแบบนี้ด้วยนะคะนี่ขอใช้คำนี้เลยว่าที่อุบลก็มีแบบนี้ด้วย I never think นะว่า in the อุบล have to ไม่เคยคิดเลยว่าที่อุบลก็มีแบบนี้ด้วยนะคะมีร้านแบบนี้ด้วย ปกติแบบว่าจะแบบเคยเห็นอีกทางเหนือมากกว่า โอ้โหนี่ค่ะใครชอบบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะเขาจัดร้านได้แบบว่า โอ้โห รับรองนะคะ FC ป้าเพชซี่นะคะถ้าแวะมาอุบลมาร้านนี้ได้เลยนะคะถ้าคุณชอบสไตล์ธรรมชาตินะคะดูค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันอีกค่ะดูเขาแบบ ดูตรงนั้นนั่งถ่ายรูปอะไรได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นั่งได้เลย เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะร้านนี้ สุดยอด นู่นไปถึงนู่นเลยอ่ะ นู่น have up there ถ่ายรูป แล้วพวกนี้นั่งได้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เอามาโชว์นะคะ แต่ว่านั่งได้ ตรงนี้นะคะนั่งได้ด้วย นี่ค่ะนั่งได้ โอ้โห นี่ค่ะ ที่อุบลก็มีแบบนี้ด้วย ทำไมให้หมุนแบบนี้ Are you okay? Oh. <laughs> Okay. โอ้โหธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ธรรมชาติมาก เดี๋ยวต้องพาแม่ เนาะ take มาม่าอีกคำอ่ะ
They make it really beautiful, I have to say that.
ใช่ลุงคิดบอกว่าเขาทำก็ตกแต่งสวยจริงๆค่ะ
Really
คือยอมรับเลย
Have a little sapan.
เออ มีสะพานนิดหน่อยในข้างบนอีกนะคะ คือโอ้โหเขาทำแบบดูค่ะ เป็นจัดเป็นโซนเป็นโซนให้เลยนะคะ แบบธรรมชาติเลย แบบ มีเปลให้นอนด้วย โอ้ นั่งได้หมดนะคะ แบบ อืม ธรรมชาติแบบต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้พวกนี้ค่อนข้างมีราคานะ แสดงว่าเขาจะต้องสั่งมาหรือว่าปลูกมานานมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็มานั่งกาแฟได้นะคะ มานั่งดื่มได้ คือตรงนี้นั่งดื่มกาแฟได้เลย เนี่ย สุดยอด ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนเนาะมาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
See you tomorrow. Miss Universe walk. Oh. <laughs> Blopper. <laughs>